สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับ Big Boss Zero แล้วก็ Blaze Spirit นะฮะ เราจะมาเริ่มกับ Butter Zero แล้วก็ Hibari แล้วก็ Super Zero นะครับ
Subject ครับ
มาในวันนี้เราก็จะมา test ปืน Moon Cold Heart นะฮะ ซึ่งมันเป็นปืน 800 นัด หรือปืน M134 นะฮะ ปืน M134 มันเป็นปืน 800 นัดที่ไม่ใช่ปืน 800 นัดนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ากระสุนมันไม่มีวันหมดนั่นเอง และในที่นี้ ในความหมายของปืนนี้นะฮะ ชื่อของมันก็มีอยู่ว่า ดวงจันทร์หัวใจเย็นชา หรือเรียกสั้นๆว่าพี่ชาดำเย็นนะครับ อะไรฮะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่ม damage ของโหมด PVP ซึ่ง ในกรณีนี้ ปืนนี้เจาะเกราะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้ยิงกระบาล คนมีเกราะหรือคนไม่มีเกราะก็ตายนัดเดียวตายแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะข้าม สภาพนั้นไป เราจะมาเริ่มจากการยิงคนไม่มีเกราะเลือด100กันนะฮะ ปึ๊กตาย คนมีเกราะเลือด100ปึ๊กเท่าไหร่
24ครับ
24 คนเลือด105มีเกราะเวล2ปึ๊กเท่าไหร่
29
29ครับ ขอบคุณมากครับ ก็ที่นี้เราก็จะมาทดสอบความ overheat ของปืนกลหนักต่างๆนะฮะ ซึ่งปืนใดจะ heat ร้อนก่อนกันนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มมันเลย 3 2 1 เริ่มยิง
เย้
เย้
เย้ เย้
ที่หนึ่งจ้า
ที่สองจ้า
ที่3วินใช่ไหม ที่ 4 ส่วิต
ใช
เราก็จะมาทดสอบ damage สูงสุดของโหมด PVE นะฮะ damage 55 นะฮะ แรงจุงกระเบย ปืนนี้มีข้อเสียว่าเคลื่อนที่ช้ามากๆเลยดูดิ แบบจะเคลื่อนที่แต่ละที่แบบช้ามากเลยอะถ้าขนาดพับปืนก็ยังช้านะ เอาปืนออกรบก็ยังช้าอยู่ดีไม่ได้ต่างกันเลยนะ ซึ่ง ข้อดีของมันก็คือ damage แรงสูง แล้วก็อย่างที่ท่านทราบก็คือกระสุนไม่มีวันหมดนะโอ้ โดยถ้ามาเทียบกับ damage ของปืน 800 ต้นตำรับ damage จะต่ำกว่านะดู แต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าเคลื่อนที่โคตรไวอะดูสิ ไวนะ พับปืนก็ไวเนี่ย ไวมากเลยเหมือนกับวิ่งได้เลยเนี่ยพับปืนวิ่งไวมาก
ก็มีระเบิดนั่นแหละปาเลย เอามาปะเนี่ยพี่
น่ารักมาก
เนี่ยพอพี่เดือดร้อนผมก็มายิงมอนให้ไง
โอ้ยกูกดเฮดยังเขา
ใครได้หมาเนี่ยโอ้โหเทพบุตรชัดๆเลย เขินเลย
สนุก สนุกชิบหาย
<laughs> ชิบหาย
ทำไมต้องชิบหาย
ทำไมต้องชิบหาย
ก็สนุกจริง เข้าใจผิดนะ อยู่ยากนะคนอย่างเงี้ย
ครับครับ งอ
ไม่เอาไม่พูดแล้ว
คนรัก ร้อนมักจะนั่งตายที่เหี้ยเสมอ
ไอ้คนไม่ได้อย่าพูดเด็ไม่เอาไม่ร้อง
มีสิทธิ์
สู้ไว้สู้ไว้
มีปัญญาทำหรือเปล่า
พี่ทำไมพี่ไม่เอาที่ลาบลมแม่น้ำในอะ
นี่ ใคร
เหนียวด่ามันยาวไปเดี๋ยวกระตุก
ใช่ เหนียวเปียกดี
พี่เมย์เปิดห้องมาครับ
พี่หมีอย่าทิ้งหนูไปพี่หมีพี่หมีพี่หมี
เปิดห้องเลี้ยง
ว่าเด็ ใครเป็นน่ะใครเป็นน่ะไอ้สัตว์ใครเป็นน่ะใครเป็นน่ะ
มึงเป็นมึงเป็นมึงเป็น
ช่วยผมหน่อย
เอ้ยไม่โหลดวะ นึกว่าโหลดแล้ว
อยู่ในท่า
ตายอีเซรีมึงตาย
ลุง
ดัก
อย่ามายุ่งกับกู
เอาเอา
ลุงมา
แหลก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  แหลกมากเลย
หลังหลังหลัง พี่หมีพี่หมีช่วยหน่อย
กูไปยอไปยอ
ช่วยกูดิ
อยู่
มึงอย่า
หลัง
ไหน
ป้อนดิมึง
เข้าพี่หมี เตะแล้ว
โอ้ยอันนี้แม่งมีดหมูว่ะไอสัตว์แม่งป๊อตว่ะโดกากว่ะโดอะไรวะ
โอ้ไก่เล่นมิดหมูอ่ะ
เออไก่ไว้ไก่ไก่เขาไม่ได้
ไก่เว้ยไก่กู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 
อยู่ไหน
แม่ง
พี่
อยู่ไหน
ไม่มีปัญญาชนะโอ้กากว่ะโดอะไรวะ
หมีอย่าทิ้งน้องไปพี่หมีไม่นะพี่หมีพี่หมีไม่
โอ้ยเหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยอยู่นี่ไอ้เหี้ยอยู่เกิดน้ำเงินแม่งไปนู่นแล้วแค่บีแค่บีดักบีดักบี
บีเอาบียาวแค่บีโพก
ดักเหี้ยดักเออดักหน่อยๆเลย
มีดหมูอ่ะ เฮ้ย
แล้วเกิดแดงเกิดแดงเกิดแดงท่อเบ้าท่อเบ้าดูไม่รู้เหมือนกันดักไอ้
ท่อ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 
กลาง
เหี้ย
หมูอ่ะ
สังกะสี
ดัก
โอ้
ไปแล้วรถ
โดนไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดน
ด่านนี้มันดักไม่ได้ไม่เหมือนลุ่มแม่น้ำอ่ะ
โดนดิโดน โอ้ป๊อตอ่ะหนีว่ะหนีว่ะตุ๊ดว่ะตุ๊ดว่ะวาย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 
วาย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 ้วาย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 ไม่นะพี่
โอ้ยมีดหมูแท
โดนเหี้ยโดนสิ
หมีอย่าทิ้งน้องไปพี่หมีไม่
ไม่ไม่ไม่เหี้ย กูบอกไม่ได้แดกก็บอกว่าไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกโอ้ยควาย
ได้แดกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยปืนไฟ
คิดถึงฉันไหมคนด
ไม่ถึงี ไม่ถึง
อย่าทำพี่เลยพี่ไม่มีทางสู้
ถึง
กูบอกว่าอย่าขึ้นมา
คิดถึงพี่หมี
อย่าขึ้นมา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  อย่าขึ้นมาไป ไปไกลๆกู ไปไกลๆกูไปไกลๆกู
โอ้ยเจ็บพอเถอะขอร้อง จะตายแล้ว
ไม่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 อย่านะอย่า
จะตายเหรอ จะตายเหรอจะตายเหรอไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ก็ได้วะ
จะตายไปไหน
ไม่นะต้อม
มึงไปไหน มึงไปไหน
ช่วยชีวิตต้อมได้
มึงไปไหน
โอ
มึงไปไหน
้ยโอ้ย
มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน มึงไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เฮ้ยอย่าหวังอย่าหวัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเราขอจัดอีพิตา
ไม่ต้องมาเฮีย ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา
รอหน่อยรอหน่อย
เฮ้ยที่วางเอเป็นฝูงเลย
ไม่ได้หรอก ไม่ให้มาหรอก
ในคืนที่ฟ้า
จ้าเอ๋ไม่ถึง
อย่านะ
มึงอย่าบังทางลุงกูสิ
ดูฝั่งนั้นไว้ให้ดีๆ
ฮึดจ้า ฮึดจ้า
ลงกลางแล้วลงกลางพี่
แรงพี่หนู
วงแตก
เฮ้ยเก็บปืนไฟแก
แล้วจะจบแล้ว
ฮึบฮึบ เอาหมดเวลาเนี่ย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ โอ๊ย
กูไม่ทันได้ป่า
เอิด
แล้วพี่ตาหายไปไหนวะ
กูไม่ทันได้ป่า